โอเค พอ skill มาปุ๊บใช่ไหมเฮกิโอมาแล้ว มันมาก่อนเขาแหละ เพราะว่า skill มันแบบมันมีเร่งเกจ ultimate เนาะพอมันมาเสร็จปุ๊บให้เราใช้ skill เนี่ยกระโดดไปอยู่ด้านหลังจออย่างนี้ ปั๊บโอเคไหมเสร็จแล้วเราก็เปิด auto ได้เลย โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THE KRIT STORY อีกเช่นเคยนะครับผมก็ใกล้จะจบแล้วนะสำหรับบอสธาตุเนาะซีซั่น2นี้นะครับผมตัวรองสุดท้ายแล้วแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เลือกที่จะตีเป็นตัวท้ายๆนะครับผมสำหรับตัวนี้ จอห์นนะฮะมันตียากนะครับผมเอาตรงๆมันตียากพอสมควรถ้าเกิดไม่ได้มีตัวที่คือยังไงอะคือยิ่งเป็นตัวละครตีใกล้อย่างเงี้ยจะเขาเรียกว่าอาจจะยากพอตัวนะครับมีเทนดออะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ว่าตีไม่ได้นะจอห์นอ่ะมันทำทีมตียากพอสมควรอาจจะทำได้แต่ว่าอาจจะทำได้หลายเยอะๆหลายๆเขาเรียกหลายๆทีมอาจจะไม่ได้นะครับผมเพราะอะไรข้อหนึ่งเลยคือมันเป็นเขาเรียกว่ามันแพ้ธาตุแสงใช่ไหมแล้วซีซั่นนี้เปิดให้ดูพวกธาตุแสงนะมัน combo กับน้ำแข็งไหมคือพอมัน combo กันอ่ะมันตัวหักดาบมันน้อยน้อยมากนะครับผมมีใครสามารถหักดาบได้บ้างมีกูรันอาจจะหักดาบได้แต่ว่าคือเอามาแค่หักดาบอะแต่ damage เราจะไม่พอนึกออกไหม damage เราจะไม่พออันนี้อันที่หนึ่งเพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำแข็งใช่ไหมมันหักดาบไม่ค่อยได้ไม่ค่อยชัวร์เอ้ยไม่ใช่ดิมันหักดาบได้หักดาบได้แต่ว่า damage มันไม่ได้แพ้ธาตุมันไม่ได้แพ้ธาตุเนี่ยบอสอะแล้วก็มีใครอะพากูก็ได้ แต่พากูมันสุ่มไง มันเขาเรียกว่าวัดดวงไปหน่อยนะครับผมมีใครอีกอะกาลัดมี skill นี้ซึ่งไม่ใช่ skill ultimate เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าให้มันยิงตอนไหนก็มีความเสี่ยงอีกนะครับผมแล้วก็มีวิญญาล่าคือมันได้นะวิญญาล่ามันเป็น ultimate ด้วยแล้วก็ตัดเกรดด้วยคือมันดีอ่ะก็เลยเอามาใช้เอามาอยู่ในจอนเพราะว่าหนึ่งก็คือมันตัดเกรดได้2หักดาบ3ก็คือมันสามารถ ขจัด buff ออกจากจอนได้จอนมันจะมี buff อันหนึ่งก็คือ buff เพิ่มพลังป้องกัน 60% ซึ่งเยอะนะสูงมาก 60% อ่ะมันจะทำให้เราทำ damage ได้น้อยคือทำ damage แทบไม่เข้ามันอ่ะแล้วเราก็จะทำแต้มได้น้อยนะครับผมเวลาตีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีเวนยาล่าผมแนะนำมาตีจอนก็ไม่แย่ใช้ได้ไม่ใช่ใช้ได้อ่ะดีเลยผมในคลิปวันนี้ผมก็จะเอามาตีนะครับผมส่วนใครไม่มีอ่ะก็ยากมากนะผมก็เลยบอกว่าจอนน่าจะเป็นบอสตัวที่ตียากพอสมควรนะครับผมนะอันนี้น้ำแข็งนะไอ้ธาตุที่ต้องใช้ตีก็คือธาตุแสงใช่ไหมแล้วเรามาดูกันใครมีหักดาบบ้างถ้าตัวละครฟ้านี่คืออันนี้หักดาบได้ปะดาบได้แต่ว่ามันสุ่มใช่ไหมมันสุ่มแล้วก็ไม่ชัวร์ด้วยอีกอย่างไม่ค่อยน่าสนใจตรงนี้แล้วก็ อันนี้หักดาบเป็นคอวิทใช่ไหมคอวิทก็ใช้ได้อยู่นะครับผมแต่ว่าต้อง up skill นะมันมีตัดเกรดแล้วก็หักดาบก็เอาคอวิทมาใช้แทนได้ คือ feel คล้ายๆกับวิญญาล่าแต่ว่าไม่ได้โหดเท่าวิญญาล่าเพราะวิญญาล่ามันตัดเกรดแบบ 100% คอวิทมันแค่ 20% ใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ขจัด buff ด้วย แต่ว่าจะเอามาใช้ก็ได้นะฮะนี่แนะนำเฉยๆแล้วก็ โรสใช่ไหมโรสถามว่าใครมีบ้างขณะผมก็ยังเปิดไม่ได้แต่ใครมีก็ผมก็แนะนำเอามาเล่นนะเพราะว่ามันหักดาบได้แล้วก็ heal ได้และทำ damage ได้ด้วยนะไม่แย่โรสนี่คือดีมากถ้าเกิดเอามาตีบอสจอนครับผมแล้วก็ชาโกเม่ก็มีหักดาบ ผมก็เอามาใช้นะชาโกเม่เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าตัวอะไรที่จะน่าเอามาใช้ได้บ้างนะสำหรับการตีบอสจอนเรามาดูอันแรกสุดเลยก่อนเลยก็คือข้อมูลของบอสจอนเนี่ยก็คือเป็นฮีโร่ตีไกลนะเป็นฮีโร่ตีไกล position ค่อนข้างมีผลเหมือนกันสำหรับบอสตัวนี้นะครับผม position มีผลอยู่ศัตรูหรือว่าบอสนะจะได้รับความเสียหายธาตุแสงเพิ่มเติมเท่าหนึ่งนะ 100% แล้วก็มีต้านทานอยู่260 หน่วยนะค่าแม่นยำต้องเกินสัก 260 ถึง 280 ก็จะทำให้สามารถติดสถานะพวกทำก่อแตกหรือว่าหักดวงหักดาบอะไรเงี้ยได้ใช่ไหมส่วน skill ก็คืออันนี้รายละเอียด skill นี้ถ้าเกิดใครอยากจะดูเจาะลึกก็สามารถไปดูได้ในคลิปย้อนหลังนะขายของนิดนึงขายของนะในช่องของผมทำคลิปของตัวละครไว้ทั้งหมดแล้วนะครับผมอันนี้ก็เนี่ยอันที่น่าปวดหัวคือ skill ติดตัวมันนะมันจะ buff เพิ่มพลังป้องกันอยู่นั่นอ่ะโคตรน่ารำคาญเลยแล้วมันจะทำให้ตัวมันถึกนะครับผมพอมันตัวมันถึกอ่ะคือเราจะทำแต้มได้น้อยลงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถขจัด buff หรือว่ามี skill ห้าม buff อะไรต่างๆใส่มันได้ก็จะดีมีประโยชน์นะครับผม ถ้าไม่ใช้วิญญาล่าในการขจัด buff ใช้ใครได้บ้างก็จะมีวอลเลสนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูวอลเลสก็มาใช้ได้นะคือมันมี skill ขจัด buff ทิ้งแล้วก็ห้าม buff แล้วมัน combo ธาตุด้วยไงมันเป็นน้ำแข็งอ่ะมัน combo กับแสงเนาะซีซั่น 2 นี้ skill นี้อ่ะอันเนี้ยที่ผมบอกว่า position มีผลก็เพราะว่า skill นี้นะครับผมแล้วก็ ultimate ด้วยเพราะว่า skill นี้มันจะยิงไปข้างหน้า 3 ช่องเลยนะครับผมซึ่งคนที่จะโดน damage ก็คือคนที่อยู่ใน 3 ช่องนี้เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาฮีโร่หลบได้ลายทางเดี๋ยวเราจะยืนให้ดูในตัวอย่างของเราเนาะมันจะไม่โดน damage คนที่โดน damage คนเดียวก็จะมีแค่แท้งนะครับที่โดน skill นี้แต่ว่าทีม ตัวเนี้ยมันมี trick ของตัวละครตัวหนึ่งนะที่สามารถใช้ได้มันไม่ใช่ bug นะทุกคนมันไม่ใช่ bug แต่ว่ามันเป็น trick ในการหลบ skill เดี๋ยวผมจะบอกให้ดูบอกให้รู้ว่าคือตัวอะไรนะครับผม skill นี้คือสร้างความเสียหาย 5 ครั้งไปข้างหน้าอย่างนี้เนาะแล้วก็จะติดสถานะลดพลังโจมตี 50% เนาะประมาณนี้ skill ultimate ระเบิดที่ไม่เหมือนใครเนาะค่อนข้างกว้างเลยเป็น AOE เนาะเราสามารถล่อ skill ได้โดยการเอาหน้ายืนเขาเรียกยืนหน้า2อ่ะมันก็จะจ่าย skill ใส่ตัวที่อยู่แถวหน้า 2 คนนั้นนะครับผมซึ่งแนวหลังก็จะไม่โดน damage เลย skill นี้ก็จะตัดเกจเนาะ 25% แล้วก็มีโอกาส 75% ที่จะขจัด buff ออกจากศัตรูนะครับผมซึ่งจอห์นเป็นตัวละครที่แก้ทางพวกสายรวมกำลังหนักมากนะยิ่งเป็นตัวที่ตัวตีใกล้ๆอะไรเงี้ยโดนหนักจัดเพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยแนะนำตัวตีใกล้เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีหรือว่า มันไม่มีตัวอื่นที่จะเอามาทำ damage แล้วอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรเอามาใช้ได้นะครับผมแต่ถามว่าจะถึง 22M หรือเปล่านั้นเดี๋ยวก็คือต้องมาเช็คที่ damage ของเราว่าไหวหรือเปล่านะว่าได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ preset ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าตาทีมก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมยืนให้ดูเนาะยืนเนี่ยตำแหน่งการยืนมีผลอ่ะและที่ผมบอกไม่แนะนำตัวตีใกล้แล้วทำไมถึงเลือกใช้เฮกิโอทำไมผมเลือกใช้เพราะว่ามันมี trick หนึ่งอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูในเกมก็คือ skill ของเฮกิโออ่ะมันจะมี skill ultimate อันนี้นะมันสามารถกระโดดได้ใช่ไหมพอกระโดดได้อ่ะมันสามารถกระโดดปุ๊บแล้วไปอยู่หลังด้านหลังจอนได้เลยนะครับผมพอเฮกิโอไปอยู่หลังจอนอ่ะเฮกิโอจะไม่โดน damage จากจอนเลยสัก skill พอ cooldown เริ่มเกมมาปุ๊บอ่ะเฮกิโอเริ่มปุ๊บใช่ไหมเวลา cooldown มันมาปุ๊บเราก็เริ่มกระโดดไปหาด้านหลังได้เลยเฮกิโอก็จะไม่โดน damage ของ skill พ่นไฟแล้ว ultimate เพราะว่า ultimate ที่ผมยืนอย่างเงี้ยล่อ skill อย่างเงี้ยก็ให้2ตัวเนี่ยมันโดน damage นะครับผมเป็นการล่อ skill ultimate ของบอสจอนบอสจอนก็จะลง skill ใส่แค่ตรงนี้บริเวณตรงนี้ไอ้พวกแถวหลังเนี่ยไม่โดนเลยทั้งวิญญาล่าทั้ง อูเบิร์กเนี่ยมันจะไม่โดน skill เลยนะครับผมคนที่รับ damage จะมีแค่2ตัวนี้เท่านั้นก็คือเป็น heal แล้วก็เป็นแท้งอีกตัวหนึ่งส่วนเฮกิโอจะไปอยู่ข้างหลังอย่างนี้จะไม่โดน damage เลยนิดแม้แต่น้อยเพราะฉะนั้นเราก็บิวเฮกิโอเป็น damage จ๋าได้เลยไม่ต้องใส่เลือดใส่อะไรทั้งนั้นนะครับผมหน้าที่แรกตำแหน่งแรกชาโกเม่ผมใช้เป็นชาโกเม่นะก็คือเป็นแท้งเอามาเป็นแท้งถามว่าไม่มีชาโกเม่ใช้ใครได้บ้างน้องออเดย์ก็ได้นะถ้าเกิดว่าคุณปลดล็อกมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ถ้าไม่ได้ปลดล็อกมีตัวไหนได้บ้างเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็คงหนีไม่พ้นแท้งสายแสงละกันเพราะว่าถ้าเป็นสายน้ำแข็งแท้งเก่งๆคือไม่มีอ่ะน้อยอันนี้ก็แท้งยากแล้วก็มันจะมีอาวิสถามว่าได้ไหมก็ได้แต่อาจจะถึงไม่สุดเนาะแล้วผมไม่มีด้วยผมก็เลยไม่ได้เปิดตัวอย่างให้ดูเนาะอาวิสก็เอามาใช้ได้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะเป็นตัวเป็นตัวไปแล้วก็จะมียูเลียนซึ่งผมใช้ไปแล้วไงยูเลียนถามว่าเอามาแทงได้ไหมก็ได้แต่ว่าผมแนะนำว่ายูเลียนอ่ะเอาไปแทงบอสอันตันจะมีประโยชน์กว่าเอามาแทงในวอจอนเนาะไม่มีประโยชน์หรือว่าใครจะเอากาเลียสมาใช้ก็ได้นะครับผมกาเลียสแย่ก็สามารถแทงบอสจอนได้เหมือนกันนี่หมดไปสำหรับตำแหน่งแทงเนาะแล้วก็ผมเลือกใส่เซตเป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเอามาแปะสถานะนะผมเอามาเป็นตัวแทงแล้วก็เอามาแปะสถานะด้วยนะครับผมแปะสถานะด้วยแต่ถามว่าจริงๆดีไหมก็คือมันควรใส่เป็นเซตแทงอย่างนี้ใช่ไหมแต่ผมเอาวิญญาล่ามาใส่เป็นเซตเขาเรียกเซตแทงแต่ว่าเอามาเป็นตัวแชร์ damage เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอามาเป็นตัวแชร์ damage ไปด้วยอ่ะมันจะทำสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชาโกเม่ก็จะโดนรับคือจะได้รับ damage คือทั้งตัวเองโดน damage ด้วยแล้วก็กิเลียนมันโดน damage ด้วยอยู่แล้วอ่ะมันก็จะไปดูด damage ของกิเลียนมาโดนตัวมันอีกอ่ะมันจะทำให้มันคือยังไงอ่ะมันจะทำให้มัน โดนแรงขึ้นนะต่อแม้ ต่อถึงแม้ว่าเวลาใส่ครบ3มันจะลดความเสียหาย 15% ก็จริงอ่ะนี่ก็จริงนะแต่ว่าอะไรมันโดน damage แรงขึ้นจากการโดนดูดเพราะฉะนั้นผมเวลาใส่อย่างเงี้ยคือวิญญาณล่ามันจะช่วยแชร์ damage มาให้ด้วยมาแทนเพราะตัวมันไม่โดน damage อยู่แล้วไงมันอยู่ข้างหลังอ่ะใช่ไหมพอมันไม่โดน damage อยู่แล้วให้มันแชร์ damage มาก็ไม่มีปัญหาผมก็เลยใส่เป็นเซตอย่างนี้ก็คือทำหน้าที่ในการหักดาบด้วยแล้วก็ทำหน้าที่ในการเป็นแท้งแล้วก็ทำเกราะแตกไปในตัวนะครับผมสำหรับชาโกเม่บิวก็ประมาณนี้เลยเห็นเลือดเยอะๆคือทีมเนี้ยผมยืนก็จบนะส่วนใหญ่จะจบแบบ5นาทีเลยนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีทั้งหักดาบทั้งตัดเกตใช่ไหมแต่ว่า damage เราจะน้อยหน่อยเพราะว่าตัว damage เราแบบอูเบอร์ก็มาดูเหมือนแรงนะแต่ว่าจริงๆอ่ะมันคือยังไงอ่ะมันต้องไปลุ้นเรื่อง buff รวมกำลังใช่ไหมติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรอย่างเงี้ยต่อให้ไอเฮคิโอมันจะ buff ให้บ้างหรือไม่ buff อีกจังหวะบ้างอะไรบ้างอ่ะและอีกอย่างจออย่างที่บอกมันมี skill นี้เพิ่มพลังป้องกันอ่ะบางทีมันเพิ่มมันในจังหวะที่อูเบิร์จะยิง skill อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ damage มันน้อยลงแต่ว่าถามว่าทีมเนี่ยผมสามารถทำได้ 22M ได้ไหมได้นะได้ตั้งแต่วันแรกเลยได้ตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยนะผมแต่อันจะเหนื่อยนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตัวมันคือเนี่ยดูดิผมใช้ตัวทอง4ตัวซึ่งเพื่อนๆอาจจะบอกว่า <laughs> มันหายากเพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้แนะนำอะไรเยอะแยะนะอาจจะแบบพอไกด์ได้บ้างว่ามีตัวไหนที่จะเอามาใช้ได้บ้างเพราะว่าการทำทีมตีจอนะมันค่อนข้างยากพอตัวเลยนะครับผมอ่ะสำหรับแท้งก็อย่างที่บอกไปนะคือทำหน้าที่นู่นนี่นั่นแล้วก็ที่ผมแนะนำแท้ง ของสายแสงก็จะมีคอวิทใช้ได้นะมีหักดาบตัดเกตแล้วก็เป็นแท้งเนาะก็สามารถเอามาใช้แทนชาโกเม่ได้นะครับผมหรือจะเป็นพวกแท้งตัวฟ้านี่ก็ไม่แย่นะพวกแบริกอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับผมแบริกมันถึกอะแบริกอะมันถึกอยู่ไม่แย่นะแบริกก็ใช้ได้แนะนำประมาณนี้แล้วกันดาอินถามว่าได้ไหม ผม เฉยๆดีกว่าถ้าจะเอาดาอินอะผมแนะนำเป็นแบริกดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะเนี่ยต่อให้มันมี buff ดีๆมันก็จะโดนแต่แบริกมันมีดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ skill นี้มันจะโดน damage เหลือครึ่งเดียวใช่ไหมถ้ามันดวงดีติดบ่อยๆก็มันทำให้มันถึกอยู่แล้วรอบนี้ผมเลือกใช้เป็นเม่นะหรือว่าใครจะใช้ที่ดีกว่านี้คือกาเลียสเนาะกาเลียสก็ได้แต่ว่าผมไม่มีไงกาเลียสเศร้าไหมค่อนข้างเศร้าเลยก็ใช้เป็นกาเลียสได้ นะครับผมแล้วก็มาดูตำแหน่งต่อไปนะเป็นตำแหน่ง damage เนาะเป็น DPS เป็นตัวอะไรก็ว่าไปที่ทำ damage กับบอสผมเลือกใช้เป็น Uber นะครับผมก็ up skill เต็มของก็ประมาณนี้เลยนะผมหน้าตา ATK คือเวลาเราบิวของที่เป็นสายโจมตีอยู่แล้วมันไม่ค่อยยากถูกไหมมันบิวง่ายคือมันบิวไม่ยากอ่ะมันบิวง่ายอยู่ ATK ขี้ดงขี้แดมขี้เลเนี่ยอัดเยอะๆนะครับผม HKO ก็เหมือนกันตำแหน่งเดียวกันทำหน้าที่เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรตำแหน่งที่3นะตำแหน่ง สถานะเนาะก็สถานะจริงๆก็เป็นชาโกเม่ก็เป็นสถานะหักดาบด้วยก่อแตกด้วยแล้วก็รอบนี้ผมเลือกใช้เป็นวิญญาล่านะครับผมคือเอามาหักดาบจาก skill อันนี้แล้วก็ขจัด buff ได้ด้วยเนาะเพราะว่า บอสจอนมันจะมี buff อย่างที่บอกอันนี้เพิ่มพลังป้องกันวิญญาล่าก็มาตัดเกตใช่ไหมตัดเกตแล้วก็ขจัด buff ออกไปเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวแบก debuff ใช่ไหมเราก็ต้องอัดค่าแม่นยำให้มันเยอะๆดูดิแม่นยำผมประมาณ250บวกค่าเขาเรียกว่าอะไรแกนจิตอีก50ก็ประมาณเกือบๆ300แม่นยำจริงๆเกือบๆ300นะเยอะอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้ใส่ของอัดแม่นยำให้มันเยอะๆแล้วกันส่วนพวกของ damage นี่เป็นของแถมนะผมใส่ไปอย่างนั้นแหละมันก็ไม่ได้ทำให้ damage มันแรงขึ้นหรอกแต่ว่า ใส่เป็นของแถมเพราะว่าตัวมันไม่โดน damage อยู่แล้วไงเราไม่ต้องการให้มันถึกขนาดนั้นนะครับผมก็อัด damage ให้มันหน่อยต่อให้มันจะไม่ได้ถูกสายก็เถอะนะส่วนตำแหน่งสุดท้ายนะ support แล้วก็เป็นแท้งอีกตัวก็คือเป็นกิเลียนเนี่ยเขาเรียกว่าแท้งนาคู่นะกิเลียนนั่นก็จะเป็นตัวที่รับ damage ด้วยแล้วก็เป็น support ที่ heal ด้วย heal ได้แล้วก็แทงให้ด้วย แทงให้ด้วยนะครับผมประมาณนี้ของก็ปัดค่าเห็นแจ้งเยอะๆแล้วกันแล้วก็ให้ถึงนิดหน่อยเพราะว่ากิเลียนจะโดน skill แค่ ultimate ของบอสจอนนะส่วน skill นี้จะไม่โดนเพราะว่าเราหลบอยู่ข้าง map อย่างนี้ใช่ไหมมันไม่โดนอยู่ละ skill 2อ่ะไม่โดนแต่ว่าจะโดนแค่ ultimate เพราะฉะนั้นมันก็ไม่จำเป็นต้องถึกขนาดนั้นก็ได้คือขอให้มันเห็นแจ้งเยอะๆยิ่งเห็นแจ้งเยอะมันยิ่งฮิวแรงไงเพราะว่ากิเลียนมันเป็นตัวที่ใช้ค่าเห็นแจ้งโอเคเมื่อกี้ผมข้ามขั้นตอนไปนะก็คือผมไม่ได้บอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวอูเบิร์กหรือว่าตัวเฮกิโอสมมตินะใช้อะไรแทนได้บ้างโอเคตัว damage อย่างที่ผมบอกทุกๆคลิปก็คือจะแนะนำเป็นตัวที่ชนะทางถูกไหมหรือว่าถูกธาตุอ่ะอย่างไอ้บอสจอมันแพ้ธาตุแสงถูกปะก็ต้องผมก็แนะนำให้เป็นตัวทำ damage ควรเป็นตัวแบบธาตุแสงถ้าไม่มีอูเบิร์กผมแนะนำเป็นเวลบี้เอามาใช้ได้นะไม่แย่เวลบี้เล่นคู่กับอันวิสอะไรเงี้ยก็ใช้ได้หรือใครมีน้องกวางก็เอาน้องกวางมาใส่นะลอเรนทิวเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูหรือว่าใครจะมีตัวอย่างอื่นแต่ผมไม่บอกไม่แนะนำตัวตีใกล้อย่างเช่นมาทีน่าเนี่ยยากเล่นยากมากนะครับผมเนี่ยหรือว่าใครมีกินโทน่าเนี่ยอันนี้ก็ยากเหมือนกันแนะนำเป็นตัวตีไกลอย่างยกตัวอย่างเช่นไคลิสไม่แย่นะไคลิสแต่ไคลิสเงื่อนไขยากเพราะว่ามันยิง3ช่องเหมือนจอนอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเราเอาไปยืนใช่ไหมแน่นอนโดนจอนพ่นไฟรัวๆซึ่งอาจจะเล่นยากเหมือนกันนะไคลิสอะแต่อย่างน้อยมันไม่โดน ultimate มันจะโดน skill 2อ่ะก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะไคลิสนี่คือเป็นทางเลือกนะนี่ผมไม่ได้แนะนำขนาดนั้นเป็นทางเลือกหรือว่าใครจะลองเล่นเป็นอัสตินก็ได้หรือว่าทาทารินก็ใช้ได้นะผมทาทารินก็ประมาณนี้นะตัวแสงส่วนใหญ่มันมีแต่ตัวตีใกล้ดิเด่นๆอ่ะคือไม่มีอูเบิร์กอะผมแนะนำผมเชียร์เวลบี้มากกว่านะ มาพอเล่นได้บ้างส่วนตัว heal ตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีกิลเลียนใช้ใครแทนได้บ้างผมแนะนำเป็นควานเลียนแล้วกันนะควานเลียนก็เอามาใช้คือตำแหน่งเดียวกันเลยเหมือนกิลเลียนทุกประการเอามาแทงได้ heal ได้แต่ว่าอาจจะได้ heal ไม่แรงเท่านะ heal ไม่แรงเท่าแต่ว่า cooldown มันไวนะดูดิ cooldown ไวแล้วก็มี heal 2อันก็ใช้ได้นะเอาควาเลียนมาแทนได้นะมาแทนกิลเลียนได้ส่วนน้องวิญญาล่าไม่มีใช้ใคร ใช้เป็น ให้เป็นวอลเลสใช่ไหมตัวนี้ได้เหมือนกันขจัด debuff แล้วก็ห้าม buff ตอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันช่วย heal ได้ด้วยนะแต่ว่าแท้งเราก็ต้องเป็นตัวที่สามารถหักดาบแทนได้เพราะว่าของผมมันเอามาหักดาบ2ตัวไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช้วิญญาล่าแล้วใช้วอลเลสมันไม่มีหักดาบใช่ไหมก็แท้งน่ะต้องเป็นตัวหักดาบถ้าไม่มีหักดาบนี่ยืนกันไม่ค่อยไหวนะจะแตกเอาได้ง่ายๆนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้เราไปลุยกันเลยในเกมเลยดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์เทคนิคของเฮกิโอให้ดู นะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเมื่อกี้ผมลองจัดอย่างนี้ดูใช่ไหมไม่ถูกนะต้องจัดอย่างนี้นะก็คือให้เราไม่โดน skill พ่นไฟใช่ไหม skill พ่นไฟจอมันคือ3ช่องก็คือตรง3ช่องนี้คนที่โดนจะมีแค่ชาโกเม่คนเดียวไอ้พวกแถวข้างๆเนี่ยมันจะไม่โดนส่วน ultimate ก็คือจะโดนแค่2คนนี้คือชาโกเม่กับกิเลียนของผมที่อยู่ตรงนี้โอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่า ผมขอไปช้าๆตอนแรกนะเพราะว่าจะให้ดูว่า เฮกิโออ่ะมันเล่นยังไง นะ โอเคพอ skill มาปุ๊บใช่ไหมเฮกิโอมาแล้วมันมาก่อนเขาแหละเพราะว่า skill มันแบบมันมีเร่งเกจ ultimate เนาะพอมันมาเสร็จปุ๊บให้เราใช้ skill เนี่ยกระโดดไปอยู่ด้านหลังจออย่างนี้ ปั๊บโอเคไหมเสร็จแล้วเราก็เปิด auto ได้เลย ประมาณนี้ นะ ทีนี้ เราก็ อาจจะต้องเล่นมือวิญญาล่าแค่ตัวเดียวนอกนั้นเรา auto ไปเลยก็ได้นะ แล้วก็วิญญาล่าผมก็ เอามาตัดเกต แล้วก็ลบไอสถานะเพิ่มป้องกันของบอสออกใช่ไหม รับบอสเมื่อกี้ เห็นปะสังเกตดีๆ ultimate ของบอสก็จะจ่ายโดนแค่ ตัวแท้งของเรา2คนข้างหน้าตรงนี้ไอ้พวกข้างหลังนี้ไม่โดนนะไม่โดนอะไรเลย นอกนั้นผมก็ปล่อย auto ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่มีปัญหาอะไร นี้ก็ เริ่ม ตัดเกต ผมลืมเปิด damage ให้ดู อ่ะเห็นเฮกิโอไหมไม่โดนอะไรเลยนะ ชิวจัดเฮกิโอชิวจัด ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะครับผม นี่ก็อาจจะรอ skill เฮกิโอนิดนึง ส่วนใหญ่จะจบนะผมจะตีจนจบ เลยนะครับผม5 นาที ถามว่า damage มันเวอร์วังอะไรขนาดไหน ก็อาจจะไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะครับผม ฉะนั้นไม่ต้องซีเรียส ขอแค่ถึง 22M ได้ก็โอเคแล้วเพราะบอสจอมันตียากจริงๆนะผมตียากมาก นี่ส่วนตัวผมนะ คือบอสแต่ละตัวมันตียากไม่ยากอ่ะผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันขึ้นอยู่กับ ตัวละครที่เรามีนะตัวละครที่เรามี นะครับผม เวลาเราใส่เกราะแตกใส่ชาโกเม่นี่มันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะก็ต้องทำใจนิดนึงเพราะว่า คือฮิตมันน้อยอ่ะมันคือมัน2ฮิตก็จริงอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าแบบโอกาสมันเวอร์ขนาดนั้นโอกาสมันมีขนาดนั้น โอเคครึ่งทางแล้วนะครับผม โอ้ยั้งมือไม่ทันเมื่อกี้ โอเคอีก 7M นะ เนี่ยมันยิงมันยืนจบอยู่แล้วนะดูดิ ยืนจบแบบชิวๆแต่แต้มก็อาจจะไม่ได้เยอะนะแต่ 22M น่าจะถึงอยู่ รับทีมหน้าตาแบบนี้ นิดเดียวอีกนิดเดียว นั่นแหละ 22M แล้วนะครับผม ที่เหลือก็แถมไป เห็นปะ เนี่ยมันยืนจบเวลาแล้วทุกคน ยืนจนหมดเวลาเลย ก็ทะลุ 22M ตามเป้าหมายของเราเกือบ 24 เหมือนกันนะไม่ธรรมดาก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับทีมในการตีบอสจอนก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ช่อง THE KRIT STORY ด้วยส่วนเทคนิคอื่นๆเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีใครมีความคิดเห็นหรือว่า combo อื่นๆก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้นะผมว่าจอนี้ตียากมากนะสำหรับอันนี้ส่วนตัวผมนะสำหรับ ID ผมอะที่มีอะตัวละครที่มีส่วนใครที่มีเช่นน้องกวางฟิลโตอันนี้ผมแนะนำเลยว่า <laughs> ชิลอยู่แล้วคือฟิลโตมันอาจจะมีเงื่อนไขแบบมันโดนเขาเรียกมันโดนลดพลังโจมตีแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าการจะเล่นฟิลโตมันต้องยืนเอาหน้าแรกอะหมายถึงว่าโดนพ่นไฟใส่อยู่แล้วแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเป็นฟิลโต damage มันพุ่งอยู่แล้วฟิลโต damage มันแรงมากทุกคนแรงมากยิ่ง combo กับน้องลอเรนทิลนี่คือแบบ damage มันเหลืออยู่แล้วอะมันไม่ต้องสนเลยว่ามันจะโดนหักดาบหรือว่าโดนลดพลังโจมตีอะไรเงี้ย damage มันตึงอยู่นะครับผม2ตัวนี้โอเคครับผมสำหรับวันนี้ช่อง THE KRIT STORY ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะไว้พบกันใหม่ในบอสตัวถัดๆไปนะครับผมบ๊ายบาย